ทางอาคารของเรามีระบบเบรกเกอร์ที่จ่ายไฟไปในแต่ละห้องมีรอยไหม้ทางสุมิตราก็เลยแนะนำให้เราเปลี่ยนโดยที่ไม่คิดค่าบริการ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อธนชพรนะคะ ตอนนี้ก็ดูแล อพาร์ตเมนต์ทั้งหมด 3 ที่ก็คือจะมีที่สลิลโฮมอยู่รามคำแหง แล้วก็สลิลสิริอยู่ที่แถวนิคมลาดกระบัง แล้วก็ อีกที่ก็คือจะเป็นที่บ้านนะคะ ติดไว้ทั้งหมด 3 ที่ค่ะ รู้จักจากทางกลุ่มสหกรณ์อพาร์ตเมนต์คือได้รับคำแนะนำมาจากกลุ่มสหกรณ์อพาร์ตเมนต์ค่ะ ก็เราติดทั้งหมด 3 ที่เนาะ1ตึกก็ติดประมาณ 10 กิโลวัตต์นะคะ ส่วนที่บ้านจะเป็นประมาณ 5 กิโลวัตต์ ก็คือจากทีแรกเราคิดว่าตึกเราใช้ไฟค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะติดประมาณ 20 กิโลวัตต์ แต่เนื่องจากทางสุมิตราเข้ามาสำรวจหน้างานเรียบร้อยแล้วก็แจ้งเราว่าประมาณ 10 กิโลวัตต์ก็เพียงพอแล้วกับการใช้งาน จากการที่วิศวกรได้เข้ามาสำรวจหน้างานแล้วก็พบว่าทางอาคารของเรามีระบบเบรกเกอร์ที่จ่ายไฟไปในแต่ละห้องมีรอยไหม้ ทางสุมิตราก็เลยแนะนำให้เราเปลี่ยนโดยที่ไม่คิดค่าบริการ ก็เริ่มแรกก็จะมีทีม วิศวกรเข้ามาสำรวจหน้างานเรียบร้อยเสร็จก็จะแจ้งแผนงานเราอย่างชัดเจนว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะมีทีมที่เข้ามาเป็นทีมติดตั้งก็ทำงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ ก็โดยเฉลี่ยแต่ละเดือนประมาณ 5,000-6,000 บาทต่ออาคาร ก็ฝากไว้ว่าลองถ้าเกิดคุณสนใจก็ลองให้ทางบริษัทสุมิตราเข้ามาสำรวจหน้างานดูก่อนก็ได้ ทางบริษัทเขามีวิศวกรช่วยแนะนำให้อย่างดีเลยค่ะ